มาครับทุกคนล่องห่วงยางที่เมืองเฟืองไปดูกันนะครับว่าพวกผมล่องยังไง Let's go.
อันนี้ล่องห่วงยางที่เมืองเฟืองนะครับทุกคน มากับอเล็ก นอร์เวย์ Say something อเล็ก
Hey, hey, hello.
<laughs> พวกผมมาถึงจุดล่องแล้วนะครับ เหนื่อยทุกคนไกล พอพวกผมจะลงตรงรีสอร์ทตรงนี้นะครับ เพราะมันไม่ไกลมากจะเดินขึ้นไปด้านบนก็ได้ทุกคนแต่ขี้เกียจเดิน ตอนนี้มันไกลมากครับทุกคนเดินมา เลยจะเอาตรงนี้เป็นจุดล่องครับ
On.
ฮอน <laughs> อเล็กนะครับ Next year let's see.
Okay, okay. You happy with? Yeah, it's safety for her, safety for you.
ตรงนี้นะครับพวกผมจะล่องไป จุดที่พวกผมจะลงนะครับทุกคนน้ำลึกอยู่นะครับตรงนี้ เย็นมากครับ อันนี้วิว ข้างๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดู วิวสวยครับ เรือนแพด้านบนนี่เยอะเลยนะครับทุกคนพวกผมจะล่องลงไปเดี๋ยว จะเก็บภาพให้ทุกคนดูเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ไม่รู้ว่า จะมีเรือเยอะไหมวันนี้ อันนี้พวกผมล่องไม่ไกลนะครับทุกคนประมาณ คิดว่าประมาณสามสิบ ยี่สิบนาทีสามสิบ โคเล็ก นี่
Yeah, I just want to go inside first.
เย็นมากทุกคน สำหรับคนไหนที่สนใจล่องก็เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ของ คนที่จัดล่องห่วงยางนะครับให้ทุกคน สำหรับบางคนมาทัวร์ผมก็อยากล่องแบบนี้ก็ได้ครับทุกคน เดี๋ยวมีโปรแกรมล่องครับจะมีคนพายเรือคายักหนึ่งคนครับพายแบบควบคุมให้ทุกคนแบบได้ล่องสบายเลย มาสองคนครับทุกคนชิลมาก มีเพลงฟังระหว่างทางด้วยเขาเปิดเพลง จะเห็นเรือนแพข้างๆนะครับทุกคนอากาศดีมากอยากให้ทุกคนมาล่องนะครับคายักหรือว่าห่วงยางนี่ว่าสุดเลยทุกคน อากาศดีเดี๋ยวผมให้ทุกคนชมกันนะ ด้านล่างก็สวยทุกคนด้านบนสวยมากถ้าอันนี้ผมไม่ได้ไประยะไกลนะครับทุกคนผมมาระยะใกล้ๆถ้าทุกคนมาแนะนำระยะสอง กับระยะสามระยะสามไกลเกินไปถ้าเป็นห่วงยางระยะสองหรือว่าระยะหนึ่งโอเค ระยะสองก็ไกลทุกคนถ้าคนชอบไกลๆแบบวิวสวยระยะสองสวย โอ้ ตอนนี้น้ำไหลเร็วครับทุกคนไม่รู้ผมจะจับมือถือได้ไหมพยายามทุกที่เดี๋ยวผมกลับมือถือไว้ก่อน ขอ subscribe ด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้น้ำไหลแรงมาก อ๋อเชี่ย มือถือผมจะเปียกไว้ทุกคน โอเค วัดดวงก็มาอเล็ก let's go อเล็กไปก่อนนะครับโอ้เชี่ย โอ้น้ำแรงมากทุกคน โอ้เชี่ย ไหลแรงมากทุกคน โอ้ โอ้ โอ้ไหลแรงมากทุกคน ไหลแรงทุกคน ฝรั่งชอบเลย <laughs> น้ำไหลแรงโซนนี้ เหมือนกับคลื่นเลยทุกคน เออสนุกทุกคน
พวกผมชอบมาล่องเล่น ถ้ามีเวลา เพราะว่าเดินไปใกล้ๆ ปกติถ้าลูกค้ามาเขาจะมีรถไปรับส่งครับ อันนี้พวกผมเดินมา ภูเขา ให้ทุกคนดูรอบๆนะครับ สวยมาก อันนี้กำลังทำใหม่นะครับ โซนนี้ถ้าทำเสร็จผมว่าคนเยอะแน่นอน เพราะว่าโซนนี้มันดังมาตั้งแต่แรกแล้วโซนนี้ สนุกครับทุกคนไม่ได้ไกลมาก ผมแนะนำนะครับ มาเมืองเฟืองล่องห่วงยางหรือว่าคายักได้เลย โซนนี้จะ เป็นหาดนั่งเล่นนะครับ
Yeah, they just build it.
หาดดอนกลาง นั่งเล่นชมวิว โซนนี้ลูกค้าส่วนมากจะไม่รู้นะครับ เพราะว่าคนจะไม่ได้พา อันนี้โปรแกรมทัวร์ผมนะครับ คนไหนสนใจเที่ยวลาวก็สอบถามได้นะครับ มีหลากหลายโปรแกรมให้เลือก โปรแกรมปรับเปลี่ยนตามลูกค้าต้องการได้นะครับ กำหนดเวลาเองได้สนใจช่วงไหนมาช่วงไหนเวลาไหนแจ้งทางเราได้ ทางเรา จัดโปรแกรมให้ได้นะครับ